จริงๆ แล้วผมเห็นองค์กรตอบสนองต่อวิกฤตในรูปแบบที่หลากหลายนะครับ แต่จุดสำคัญครับ ทุกองค์กรจะพูดเหมือนกัน ว่าส่วนที่ยากที่สุดจริง ๆ แล้วคือเรื่องคน ไม่ใช่เรื่องของการลงทุนในส่วนของเทคโนโลยีหรือเครื่องจักร องค์กรแบบที่ 1 จะมองว่าการพัฒนาบุคลากรคือค่าใช้จ่าย และมองหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้ลำบาก ในขณะที่องค์กรแบบที่ 2 จะมองว่าการพัฒนาบุคลากรคือการลงทุน ก็อาจจะมีการปรับลดงบประมาณบ้าง โจทย์ที่สำคัญที่เรามักพบก็คือ การพัฒนาครั้งนี้จะช่วยองค์กรเพิ่มรายได้ หรือลดรายจ่าย หรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคนในองค์กรได้อย่างไรสำหรับเราแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเชี่ยวชาญพร้อมที่จะตอบ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤต ในสถานการณ์ที่องค์กรถูก disrupt แล้วเรายังตอบตัวเองไม่ได้ว่าโลกในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะขอให้ PacRim เราช่วยทำ Top Team Alignment Session ครับ เพราะถ้าทุกคนรู้ว่าองค์กรกำลังโฟกัสอะไร Top Goal ขององค์กรคืออะไร มันจะทำให้องค์กรเดินขึ้นหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ ลงสู่พนักงานระดับ manager หรือระดับปฏิบัติการ และยิ่งองค์กรอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถทำแบบเดิมได้ สิ่งที่เราต้องการจากพนักงาน ก็คือความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ เพื่อจะช่วยขับเคลื่อนองค์กรไปยังจุดหมายที่ต้องการ เคสแรกเป็นองค์กรไทยในระดับอาเซียน มีพนักงานประมาณ 4,000 คน พนักงานส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานระดับปฏิบัติการ เช่น พนักงานขับรถ และพนักงานดูแลคลังสินค้า ในแต่ละปีฝ่ายบัญชีจะสรุป saving ที่เกิดขึ้นจากโครงการ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขในปีแรกมากกว่า 200 ล้านบาท นี่ยังไม่นับรวม saving ที่เกิดขึ้นในปีต่อๆมานะครับ เคสที่ 2 เป็นเคสที่แปลกครับ องค์กรแทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยจากวิกฤตครั้งนี้ สิ่งที่PacRim เราเข้าไปช่วย คือเพิ่มความทะเยอทะยานให้กับพนักงาน สร้างเป้าหมายที่ไกลแต่อยากเอื้อมไปให้ถึง จะทำอย่างไรให้องค์กรสามารถสร้างการเติบโตในส่วนของยอดขายได้ 30%ภายใน 1 ปี สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พนักงานบัญชีลุกขึ้นมาโพสต์สินค้าของบริษัทในช่องทางออนไลน์ ทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยทำ พนักงานส่งของเมื่อขับผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ยังไม่ได้เอาสินค้าของบริษัทเข้าไปขาย ก็วิ่งเข้าไปถามเจ้าของร้านว่าสนใจที่จะเอาสินค้าของบริษัทเข้าไปขายหรือไม่ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าพนักงานไม่ได้รู้สึกผูกพัน หรือ engage กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขององค์กร ตัวอย่างข้างต้นจะเห็นได้ว่า PacRim เราไม่ใช่ทำเพียงกระบวนการพัฒนาบุคลากร แต่สิ่งที่ PacRim เราเข้าไปช่วยลูกค้าคือการมองหา opportunity ใหม่ๆ รวมถึงสร้าง new and better behavior ใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่องค์กรต้องการ
ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็เตรียมความพร้อมเพื่อจะมั่นใจได้ว่าเราคู่ควรในการเดินเคียงข้างไปกับลูกค้า เราก็จะมี solution ที่หลากหลายเน้นในเรื่องของการช่วยผู้นำในองค์กรในแต่ละระดับนะครับให้เขาสามารถนำทีมผ่านการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เรายังมีการจัดทำโครงการ transformation ตั้งแต่ในระดับการปรับกลยุทธ์ การสร้างนวัตกรรม ช่วยให้พนักงานในแต่ละระดับเนี่ยพร้อมรับในการเปลี่ยนแปลง และปรับตัวในสถานการณ์ที่ยากๆแบบนี้ ซึ่ง solution ของ PacRim เรามี content ที่ proven แล้วว่าจะช่วยสนับสนุนองค์กรในการก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ผ่านการออกแบบและทำงานร่วมกันกับทางที่ปรึกษา หรือบางองค์กรอาจจะอยากทำเป็นในลักษณะ sprint session เล็กๆ ที่จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วทันทีนะครับ เรายังสามารถออกแบบเป็น problem based session PacRim สามารถ deliver แบบ face to face ได้อยู่กับ Live Online Session ผสมผสานเข้ากับ Digital Content หรือ On Demand Content ทั้งในรูปแบบ Macro Learning และ Micro Learning ครับ ในปี 2020 ที่ผ่านมา PacRim ได้มีโอกาส partner กับองค์กรชั้นนำจากภาคเอกชน ภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ หรือแม้แต่สถาบันการศึกษาที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี้ ผ่านการ run session ทั้งในรูปแบบ Live Live Online หรือ Blended Session กว่าหลายร้อย session ได้รับความพึงพอใจโดยเฉลี่ยมากกว่า 90% PacRim ก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วม run Transformation Project สำคัญสำคัญนะครับในหลากหลายอุตสาหกรรมในประเทศไทย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในสภาวะที่มีความท้าทายเป็นอย่างมากในปัจจุบันนี้ครับ จากการที่เป็น Exclusive Partner กับบริษัท franklincovey ทำให้ได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้จากหลากหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งในบางประเทศเองเนี่ยเขาก็มีความท้าทายมากกว่าประเทศไทยอีกนะครับ เราได้นำองค์ความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ในการออกแบบ solution เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้ solution ที่ดีที่สุดจริง ๆ ท่านสามารถติดต่อ PacRim ได้ในทุกช่องทาง เรายินดีให้คำปรึกษา และพร้อมที่จะเป็น partner ที่จะร่วมเดินทางไปกับท่าน ก้าวผ่านความท้าทาย และประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ